ดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้เอาหญ้าหวานนะคะ มามอบให้น้องพังน้ำหวานนะต้องกล่าวขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะพี่มินีของเรานะคะ
มาอีกอะไรได้ครับฮ้อนแดด
แล้วก็ได้เอาคะแนนนะคะ มอบสมทบทุนสร้างบ้านให้พังน้ำหวาน500คะแนนนะเดี๋ยวให้พ่อควานมอบให้เลยนะคะ
เดี๋ยว
จ้ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
เอาก่อนเพิ่นกันเลย
ครับผมขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญนะครับขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาดังใจหวังนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณค่ะตอนนี้น้องก็ยังหาคะแนนสร้างบ้านนะคะ
เอาใหญ่สั่งกินเลย
เสา
สวัสดีสวยสวัสดีครับ
ใดเสาเสือใดยังนี่พี่
เสาได้แล้วเนาะ
เสาใดไป
ยัง
อ๋อยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ยังบ่ได้หยังจักอย่าง
อ๋อเนาะ
หาแต่เงินซื้อหญ้าก็พอแรงนี่
<laughs>
ยังได้บ่หลายดอกทุนได้หน่อยนึงพอแต่ได้ไปซื้อหญ้ามาให้เขามันบ่มีที่ปลูกหญ้านี่
นี่นะคะเป็นพ่อควานของน้องพังน้ำหวานนะคะน้องช้างอายุเท่าไหร่นะคะพ่อควาน
มา35 ปีครับ
อายุ35ปีค่ะ
โอ้กินดีเว้ย
แสบปะลูก
กินบ่เลือกครับนี่กินเป็นเพื่อน
นานๆจะได้ทานนะคะเพราะหญ้าหวานไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะ
ผมเอามาผูกบ้านได้ อาทิตย์หนึงแล้วว่าอยู่หม้องไปผูกมันแฉะ มันฝนตกมื้อวานนี่ก็เปียกเลยมันเหม็นขี้เหม็นเยี่ยว
เขาเขาอยู่ไสเมื่อก่อน
อยู่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
บ่แม่นที่ว่าตกงานไหม
เกาะสมุยครับ
เออเห็นไอ้เวบอกอยู่เกาะสมุยแต่ว่านั่งบ่ฮู้จักเพราะว่าอยู่คนละปาง
แต่เกาะสมุยกลับมาจากเกาะสมุยผมก็ไปสกลอีก สกลก็กลับมาอีก
ดูคน
<laughs>
<laughs> เป็นแบบนี้แหละครับ ไปอยู่ผาแดนไปอยู่
พังน้ำหวานก็อยู่เกาะสมุยที่เดียวอยู่อำเภออยู่เกาะสมุยเหมือนกับแม่ควานแต่เราอยู่คนละปางเนาะ
ครับผม
ของแม่ควานจะอยู่ปางช้างแถวหน้าเมืองแต่ของน้ำหวานอยู่ที่ปางไหนคะ
ปาง
ตอนที่อยู่เกาะสมุย
นั้น ปางยังเราต้องทำหัวหน้าวิทย์โอ้ลืมแล้ว
แถว
ฟังทั่วแขกบ่
ครับแมน ครับ
น่าจะเป็นไอซาฟารีถ้าแถว
มีหลายปัง
ผม
แถวนู้นน่ะเนาะแถวเฉวง
กลับมาแล้วก็ไปอยู่สกล
ไปอยู่สกล
ครับ อยู่สกลอีกประมาณ4-5 เดือนมันก็คิดว่าจะหายมันก็เป็นอีกก็ได้กลับมาอยู่บ้านเลย
อ๋อ ตอนนี้คืออยู่ถาวรต้อง <laughs> ไม่รู้จะโควิดจะหายตอนไหนนะคะ
ครับผม
ทานให้อร่อยนะพังน้ำหวาน บริเวณนี้ใช่ไหมคะพ่อควานที่จะสร้างบ้านให้น้องนะคะ
ครับผมสร้างตรงนี้แหละครับสี่เสาครับไม่ทำใหญ่หรอกครับพอได้หลบแดดหลบฝนได้ทำเสมอบ้านนิดนึง
อ๋อ ตอนนี้ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรเนาะไม้ไผ่เนาะ
ผ้าใบผ้าใบครับ
ครับผมผ้าใบครับผม
ไม้ไผ่แล้วก็เป็นผ้าใบกันแดดให้น้องชั่วคราวก่อนนะคะ
ไม่ดึงนะครับนี่ช้างบางตัวดึงลงหมดแล้วนี่แต่เขาไม่ดึง
ใช่ใช่ปกติถ้าเป็นช้างเชือกอื่นนี่ไม่เหลือแล้วนะคะ
<laughs> ครับ เชื่องจริงๆเขาไม่ดึงเลยผมนอนในบ้านบางทีก็นอนหน้าบ้าน
เพราะว่า เพราะว่า ทำสูงจากน้องนี่นิดเดียวนะคะ
ครับผม
มือน้องนี่สามารถดึงลงมาเล่นได้เลยเนาะแต่ว่าพังน้ำหวานของเราไม่ดึงมาเล่นเนาะเป็นช้างที่เชื่องมากเลยนะคะ
แต่ก็จะเอนตัวไปดึงอยู่ของข้างๆดึงแค่หญ้า
อืม
ครับผมดึงต้นอ้อยดึงต้นหญ้า
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่มินีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
ผมขอบพระคุณคร
ท่านอยู่ต่างประเทศัเลยนะคะ
บ
ที่ให้แม่ควานช่องไพศรีดอคำนะคะ เป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับผมขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองจะได้มีเงินมาช่วยชาวช้างตกงานทุกช่องนะครับผมขอบพระคุณครับและก็ขอบพระคุณช่องพายสีดอคำด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญนะให้นะครับผมคุณแม่ควานก็ ตั้งครรภ์ด้วยคุณแม่ครับควานผมก็เพิ่งคลอดได้
<laughs> อ๋อ
เดือนหนึ่งพอดีแล้วครับ
เพิ่งคลอดใช่ไหมคะ
ครับผมเพิ่งคลอดได้เดือนหนึ่งพอดี
อ๋อพ่อควานก็มี ลูกสาวหรือลูกชายลูกสาวเพิ่งคลอดได้1
ลูกสาวครับ
เดือนเหมือนกันนะคะส่วนแม่ควาน
1เดือนเต็มวันที่ 4วันนี้ครับ
อ๋อส่วนแม่ควานก็อีก6 สัปดาห์ก็จะคลอดนะคะ
ครับ 6 สัปดาห์
ก็ขอให้น้องเลี้ยงง่ายๆนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับก็ขอให้คุณแม่ควานพายสีดอคำคลอดง่ายๆนะครับผมเลี้ยงง่ายๆขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบคุณเช่นกันค่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะที่ให้ย่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เอาหญ้า
ช้างบานเย็น
มาให้น้องพังบานเย็นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะคะ เป็นหญ้าหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องทานเลยนะคะ
ให้
ให้เลย
ทำเลยเนาะ
เออมันบ่เป็นหยังมันบ่เฮ็ดหยังดอก ให้ก็ออกไหมให้จังใดสิได้กิน
คืออ้วน
เดี๋ยวนุ่มไปเลย
อันนุไป ดูอัน นี่หยังมานครแล้ว
ไปนครแล้ว
เออไป
โอ้
ทานให้อร่อยนะครับ
ไปนครแล้ว
อ้วนนี่ตัวใหญ่เนาะอ้วนจนก้มบึง
อ้วนจน ดำพุดปือยังว่าสิให้เอาดินก็บ่ได้จักเทื่อนี่
ลิ้นไส้ลงนะมันแฉะ
เอาดินทรายลงนี่นะนะคะมันเสีย ลงรถนึงแล้วได้นี่หายหมดแล้ว
มันเล่นอยู่เนาะ
เออ
ทานให้อร่อยนะคะคุณน้องพังบานเย็นต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่มินีนะคะ ที่ให้แม่ควานเป็นสะพานบุญให้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไป น้องทาโร่ต่อเนาะน้องทาโร่แล้วก็
ฮัลโหล
พังดอกแก้วแล้วก็มะลิท้องเนาะต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ นานๆทีนะคะ จะมีหญ้าหวานมาให้น้องเนาะเพราะนานๆทีหญ้าหวานหายากนะคะเพราะปกติหญ้าที่จะได้ทานประจำก็เป็นหญ้าเนเปียเนาะแล้วก็อ้อยแล้วก็สับปะรดนะคะ
จ้างานในเปียง
แต่หญ้าหวานนี่ค่อนข้างจะ
สับปะรดก็ไม่มีกินแล้วนี่ไปขอกับเสือสิงเขาให้
อ๋อตอนนี้สับปะรดก็ขาดแคลนนะคะ
ขาดแคลน มันไม่ขาดหรอกมันไม่
ตอนนี้ ไม่มีคะแนนซื้อนะคะคุณยายบอก
มีคะแนนซื้อพูดตรงๆเลย
จะไม่มีคะแนนซื้อนะคะ พอตอนนี้ก็โควิดก็แรงเนาะยายเนาะ
โอ้แรงมากเลย
แม่ FC ก็ ท่านก็คงลำบากเหมือนเราเนาะตอนนี้เราก็ต้องสู้สู้สู้ไปก่อนนะคะ บางทีก็เกี่ยวหญ้าเห็นเดเห็นน้องควานมาไปเกี่ยวหญ้าใน
ไปเกี่ยวหญ้านู่นที่ทุ่งนานู่น
ไปเกี่ยวหญ้าตรง
จ้าที่ทุ่งนาเขาไม่มี คะแนนจะซื้อเนาะ หญ้าที่สวนก็หมดแล้ว
<laughs>
ไม่มีหญ้าแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วหาซื้อก็ไม่มีแล้วแต่ต้องไปทาง
เกี่ยวหญ้าหญ้านี่เนาะหญ้าเกิดเองเนาะตามข้างทางเนาะคุณยายจ้า
ใกล้ๆนู่น หญ้าเกิดเอง จ้า
เดี๋ยวเราให้มาชมบรรยากาศให้
เราก็ไม่มีคะแนนด้วยแหละเนาะขายไม่ได้
เดี๋ยวนี้ก็เงียบเงียบทุกช่องเลยนะคะ
2-3 วันก็
คุณยายตอนนี้เงียบทุกช่องเลยนะคะ
จ้า
ทานให้อร่อยนะแต่น้องอ้วนน้องคุณยายทานไม่เลือกใช่ไหมคะน้องทานเก่งเนาะ
ไม่เลือกเก่ง
น้องอ้วนมากๆเลยนะคะ
อะไรกินได้หมด
เพราะเมื่อก่อนน้องก็จะอยู่เกาะสมุยกับแม่ควานแต่เราจะอยู่คนละปางเนาะแล้วก็น้องก็ย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็ กลับมาบ้านเนาะ เพราะว่าโควิดนะคะ
วันนี้ก็มาถึงอีกบ่2 เชือก
วันนี้อ๋อ
วันนี้มาอีก2 เชือก
ช้างในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ
ภูเก็ ต
มาจากภูเก็ต
จ้า
อ๋อ
ตาทิพย์ดี ทางเขาเยอะๆ20 กว่าเชือกนะ เราจะไปอยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะเรามาเอาหญ้าหวานให้น้องทาโร่ต่อนะคะแต่ว่าเราไม่เจอน้องควานนะคะแล้วก็พ่อควานเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาให้น้องทาโร่เลยนะคะแม่แม่จ๋า น้องมีเพื่อนนะลูกมานอนเฝ้าบ่เป็นน้องหมาสีขาวนะคะมานอนเฝ้าพี่ทาโร่เนาะ
ไปเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวให้ควันเอาให้เอง
เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ให้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องควานนะคะ แม่ควานและน้องควานพ่อควานเอานำให้น้องทาโร่ทานนะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋าน้องทาโร่นะคะน้องจะขาเสียด้านซ้ายนะพ่อควานเนาะด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวให้แม่ควานเอามาให้นะคะทาโร่ ต้องกราบขอบพระคุณพี่มินีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ พังดอกแก้วแล้วก็น้องมะลิพังมะลิทองนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็เอาหญ้าหวานมาให้น้องพังมะลิทองนะคะวันนี้เจอ น้องควานนะคะเป็นลูกควานทานให้อร่อยนะคะพังมะลิทอง
ขอบคุณนะคะ
อีกกี่เดือนน้องคลอดคะน้องควาน
อ๋อ ตอนนี้ก็จะย่างเข้า21 เดือนแล้วค่ะ อีกประมาณ2 เดือนได้นะคะ
2 เดือนได้แต่ยังไม่มีอาการเนาะ
ยังเลยค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะเป็นยาหวานๆจากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะพี่มินีของเรานะคะวันนี้ก็ได้เอามาให้น้องพังมะลิทองนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปให้น้องพังดอกแก้วเนาะเป็นเชือกสุดท้ายนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศของน้องนะคะตอนนี้น้องก็ ตั้งครรภ์ได้21 เดือนเนาะน่าจะเหลือประมาณอีกประมาณ2 เดือนกว่าๆเนาะจะคลอดนะคะ
ไปที่วันไหนดู วันที่เท่าไรของ
วันจันทร์
วันจันทร์ ไปดูที่ฝีมือพี่ทำเอง สวยไม่สวย
นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศของพังมะลิทองนะคะพอเดี๋ยวก็ อีกประมาณ2 เดือนกว่าๆเราก็จะได้มีสมาชิกใหม่อีกเชือกนึงนะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นพังหรือพายนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นให้กำลังใจแม่พังมะลิทองขอให้คลอดง่ายๆนะคะลูกขอให้หนูคลอดง่ายๆนะคะ ทานให้อร่อยนะเป็นหญ้าหวานๆนะคะมาให้น้องทานนะคะบำรุง พังมะลิทองแล้วก็บำรุงไอ้ลูกในครรภ์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้พังมะลิท้องคลอดง่ายๆ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยพังดอกแก้วนะคะแม่แม่จ้ากราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราก็พามาพบกับน้องอะไรนะนาซ่า
น้องนาซ่ากับน้องขวัญชัยครับ
น้องนาซ่ากับน้องขวัญชัยนะคะ เป็นน้องช้างอยู่บ้านตาทิศนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านมินีนะคะ ได้มอบหญ้าให้น้องคนละ2 มัดนะคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ต้องกราบขอบพระคุณค่ะโอ้โห ดูน้องใส่หัวดีใจใหญ่เลยนะคะ เอาขอบคุณครับลูก โอ้โห <laughs> เป็นหญ้าหวานๆนะคะ จากพี่มินีของเรานะคะ ใส่หัวมือๆติจ้าพ่อควัน <laughs> อ่ะโยกลูกโยกอ่ะโยกโยกลูกนี่นะคะ
ครับผมสายโยก
น้องนาซ่าเนาะ
ซ่านะครับผม
น้องนาซ่านะคะ นี่ครอบครัวของน้องนาซ่าจะมีทั้งหมด2 เชือกเนาะพ่อควาน
สองเชือกครับ
ของนี่อาหนุ่มหล่อของเราโยกทักทายแม่แม่ลูกเร็ว
ขอบคุณครับหน่อยลูก
เอาขอเสียงหล่อๆในลูกว้าว
ครับผม
เสียงเหมือนพี่ค้ำเลยเสียงนี้ <laughs> เสียงจุ๊บเหมือนพี่สีดอค้ำเลย
ไปลงทงกลางมาวันหนึ่งเอง
อ๋อพ่อควานบอกพาน้องไปอะไรนะคะไปทุ่งนา
ทุ่งนาครับผมอาบน้ำชีครับอยู่ใกล้ๆ
อ๋อไปอาบน้ำชีนะคะเพิ่งกลับมา
มันย่อยหยาจริง
อ้วนมากๆเลย
ไกลแล้ว มันมักย่อยช่วง เกี่ยวเขา
เอามันย่อยปี้เหรอจริง
บัวออกขี่ไก่
เดี๋ยวออกโอ้ย่อยหยาซื้อ
ออกขี่ไก่
ๆว่าจะออกเล่นเหรอ
โยกลูกโยกโอ้โหดูโยกทั้งวันใช่ไหมคะ <laughs> โยกทั้งวันเลย
ครับผม ขวัญใจครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะบอกแม่แม่เร็ว
ครับแล้ว แซ่บบอแซ่บบอ
โอ้โหอีกเชือกหนึ่งน้องนาซ่าก็เต้นนะคะ ไม่มีเพลงไม่มีเพลงหนูก็เต้นใช่ไหมลูก <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวทำกันกับของพ่อใหญ่นะ ทำกันเลย8 คูณ 8บน ครับ8 คูณ 8 สองหอ
นี่นะคะ
8 8 2 คูณ 6 วัดที่เมือง
ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ให้แม่ขวัญเป็นสะพานบุญนำหญ้าหวานๆมาให้น้องทั้งสองเชือกนะคะ
แต่แล้ววันนี้มันแตก
8 คูณ 8
ไป
ขอให้คุณพี่มินีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ตรงจักร
คิดสิ่งใดขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ
ฝนตก 2 วัน
ที่เมตตาน้องช้างตกงานนะคะกับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เออทางนี้จะไปลงครับ
เราก็มาเจอกับน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ครอบครัวของน้องๆนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะอ้วนน่ารักมากเลยนะคะ
มัดหยาย่นมันก็มัดต่อมัด
เดี๋ยวลูกเดียววันนี้ก็มีพี่มินีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบยาหวานให้หนูนะลูกนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
นี่ก็เลยเอาหยามัดนน
โอ้โห
กินทำกินครับ
เอามาแต่เป็ด
นะ ทำมาจะขยับ
เล่นนะ
ได้ข้างหน้า
อันนี้ยาปอดน้องได้กันเลยละ
แต่กินดีตัว ตัวพ่อตัวพ่อหวาน
อายุจะปีแล้วแน่นี่น้องสุพรรษานี่ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
1 ปี 2 เดือน
1 ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือน
สายทองน่ะล่ะ
พร้อมกันติ พร้อมกับสายทองติ
วันสายทองวันที่8วันที่9
อ๋อคลอดไล่เลี่ยกับน้องสายทองใช่ไหมคะอ๋อน้องสุพรรษาจะ
จ้ะ
คลอดไล่เลี่ยกับน้องสายทอง
คนละวัน
คนละวันเนาะ
สายทองวันที่8สุพรรษาที่9
กับเก้าก็เกิดวันเดียวกับพี่ค้ำหัวสั่งน้ำเกิดเก่ากรกฎาคือกัน
อันนั้นสร้างน้อยคือพวกมาลามนั่นแหม่
<laughs>
ไปเรียนน้ำนี่อย่าง
ใช่
นั่น
อ๋อน้องสุพรรษาเกิดวันเดียวกันกับพี่สีดอค้ำเลยนะลูกเนาะ9 กรกฎานะคะ น้องก็จะมาเหมือนกันเลย
ดูค่ะกิน
อร่อยไหมลูกหญ้าหวานๆต้องกลับขอบพระคุณพี่มินีนะคะที่ได้มอบหญ้าหวานๆให้ครอบครัวน้องสุพรรษาน้องวันดีนะคะขอให้คุณพี่มินีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคุณแม่ควานก็กำลังเอาป้อนให้น้องนะคะ
เย็นบ่
ขอบคุณมากค่ะ
เย็นบ่
น้องน่ารักมากเลยลูกโอ้โห
น้องๆชอบมากเลยนะคะดูนะคะ
นี่นะคะทานให้อร่อยลูกนานๆทีได้จะมีหญ้าหวานมานะลูกเนาะ เพราะนานๆทีเพราะหญ้าหวานก็หายากนะคะสวยๆเลยนะคะแม่ๆจ๋าสวยๆเลยนะคะ น่ารักจังเลยลูก ขวบ1 ปีกับอีก3 เดือนเนาะ ถึง1 ปีอีก1 ปี
1 เดือน
1 เดือนเดือนกรกฎาเนาะ
จ้ะ วันที่9 กรกฎาคม
เกิดวันเดียวกันกับพี่สีดอค้ำเลย อันน่ารักเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะลูกเนาะหนูอ่ะเดี๋ยวนะให้ดูความน่ารักของน้องนะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปส่งออเดอร์ต่อนะคะเดี๋ยวไปหาน้องพังดอกแก้วเนาะเพราะว่าน้องไม่อยู่ที่บ้านนะคะน้องไปอยู่ที่ข้างวัดป่าอาเจียงนะคะเดี๋ยวเราพาแม่ๆไปต่อเลยนะคะ